มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รู้แล้วคนให้เลขที่บัญชีของป้าแต๋น เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ เพจ กูอีแฉแดะกูจัดให้ วี สาม ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ว่าไง เห็นบอกผ่านสื่อทุกๆช่อง ทุกๆข่าวว่าไม่รู้ไม่รู้ มีหรือคุณสองคนจะไม่รู้ ตอแหลบัญชีก็เป็นบัญชีเลขบัญชีของคุณเอง แถมชื่อจริงนามสกุลของตัวเองอีกนะ ฟังนะ รหัสบัญชีเป็นชื่อของส่วนบุคคล ไม่มีใครสามารถเอาไปได้ยกเว้นเจ้าตัวจะไม่ให้เอง เราต้องไปเปิดเองนะ ไม่มีใครหน้าไหนจะไปเปิดบัญชีแทนกันได้ หรือทำธุรกรรมแทนกันได้ ยกเว้นพ่อแม่จะเปิดให้กับลูกๆยังมีคนโอนเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ยังคงไม่ปิดบัญชีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ